เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆอีกแล้วนะครับผมคัดสรรมาให้ท่านได้รับชมกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็น Audi นะผม Audi A สี่ ปี เก้าหก นะครับ ราคาเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมรถยังสวยๆอยู่เลยนะครับ รถอยู่ซอยเพิ่มสิน ยี่สิบ นะครับผม เกียร์ออโต้ครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สีเดิมบางทั้งคันเลยนะครับ ไม่เคยมีชนหนักนะครับผม ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ คุ้มๆครับ ความร้อนก็ปกติครับขายได้สบายนะครับ แอร์เย็นนะครับผม หน้าหลังเดิมๆ คานสวยๆ ไม่มีตำหนินะครับ ช่วงล่างโมใหม่แล้วนะครับผม พร้อมขับเลยนะครับคันนี้ สีสันเงางามครับ ลองรีวิวดูกันเรื่อยๆผม เกียร์ออโต้นะครับผม ภายในกว้างขวางตะเข็บเดิมๆสวยๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆผม เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ สวยๆครับผม ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีชนหนักนะครับ เล่มเอกสารมีครบนะครับผม ภาษี หกห้า เลยนะครับ ใช้กันอีกยาวๆปีหน้าเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอก็สามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน